มหาดไทยฮึ่ม สั่งผู้ว่าทุกจังหวัดเข้มงวด จัดคอนเสิร์ตต้องเป็นไปตามคำสั่งศบค ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กระทรวงมหาดไทย หรือ ศบคมท เปิดเผยว่า ด้วยปรากฏข่าวสารในสื่อสังคมออนไลน์ว่า ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา มีการจัดงานคอนเสิร์ต และไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนด และมาตรการที่ศบคกำหนด อาทิ การสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา การเว้นระยะนั่ง หรือยืนในพื้นที่โดยรอบห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตร การควบคุมจำนวนผู้จัดกิจกรรมมิให้แออัด รวมทั้งมาตรการป้องกันและควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุข ทั้งนี้ นายฉัตรชัย พรหมเลิศ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ในฐานะหัวหน้ารับผิดชอบ ในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ในส่วนที่เกี่ยวกับการสั่งการและประสานงานกับผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้สั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด เพื่อวางแผนมาตรการรองรับการจัดกิจกรรม และแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ความสำคัญในการพิจารณาอนุญาตจัดกิจกรรมในลักษณะดังกล่าว โดยให้ชี้แจงทำความเข้าใจ และกำชับผู้จัดกิจกรรม ให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดและคำสั่งศบค รวมทั้งมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข อย่างเคร่งครัด หากพบว่าการดำเนินกิจกรรมใดไม่เป็นไปตามข้อกำหนดและคำสั่งศบค ให้พิจารณาดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป